ค่ะ
มา
เอามือไขว้หลังไว้เลย
พี่วาลิศอยู่ไหน
เอามือไขว้หลังไว้นะคะคนดี
พี่วาลิศอยู่นี่
วันนี้เด็กมีอะไรจะโชว์ให้คุณพ่อคุณแม่ดูไหมคะ มีเหรอ อุ้ยคุณพ่อคุณแม่บอกว่าอยากเห็นจังเลย แต่ตอนนี้อยากให้ลูกๆฝึก ดูซิว่าฝึกควบคุมตัวเองได้ไหมเอ่ย คนเก่งคนน่ารักของคุณครู เดี๋ยวเรามานั่งก่อนนะคะ Sit down please we are โอ้ยไม่ชื่นใจเลย ไม่ชื่นใจเลย นั่ง Keep your leg and keep your hand. Sit your น่ารักจังเลย คนเก่งคนดีวันนี้ ยอดเยี่ยมผ่านไปหนึ่งภาคเรียนแล้ว เก่งไหมคะ
เป็นการแสดงในแคมป์อังกฤษวันนี้นะจ๊ะ
เก่งไหมคะ เก่งค่ะ คนเก่งทำอะไรได้บ้างนะ คนเก่งทำอะไรได้บ้างนะคะ เข้าห้องน้ำเองได้ไหม ใส่รองเท้าเองได้ไหมเอ่ย อะไรนะ พับที่นอนได้เองไหม จริงเหรอ เหรอ อ๋อ เก่งนั้นเก่งทุกคนเลย วันนี้มีกิจกรรมเยอะแยะเลยสำหรับเด็กๆและท่านผู้ปกครองนะคะ ไหนใครอยากเล่นกิจกรรมฐานร่วมกับคุณพ่อคุณแม่ อยากเล่นแล้วต้องนั่งหลัง นั่งให้ตัวตรง มือวางลง ไว้บนตัก เด็กๆที่น่ารัก เมื่อวางบนตักแล้วนั่งตรงตรง ครูกระต่ายคะทำไมเด็กๆน่ารักแบบนี้ น่ารักแบบนี้ขอนั่งฝึกสมาธิเงียบๆนิ่งๆ โชว์การฝึกควบคุมตัวเองให้คุณพ่อคุณแม่ดูหน่อยสิคะ เดี๋ยวเราจะมานั่งฝึกสมาธินะคะ เก็บขาให้เรียบร้อย